สวัสดีครับ วันนี้ก็ไม่ได้มาเล่นเกมอะไรนะครับผมวันนี้จะมาเป็นอัปเดตครับของใหม่ล่าสุดของยูกิการ์ดจริงนะครับการ์ดจริงภาษาญี่ปุ่นนะ อันนี้ก็จะเป็นบล็อกประจำเดือน สิงหาใช่ไหม ก็เป็นบล็อก Deck Build ครับ Deck Build Pack Crossover Breaker ครับก็เป็นบล็อกที่มี3ธีมนะอย่างที่เคยแบบอัพ spoil ไว้แบบในชุมชนใช่ป่ะมันจะมีหุ่นยนต์ครับที่เป็นเล่นเป็น Xyz ใช่ไหม Xyz rank 4แล้วก็เป็นโปเกมอนครับที่เล่นมอน10 ดาว แล้วก็จะมีเป็นเพนดูลัมใช่ไหมแล้วก็เป็นพิธีกรรมด้วย แล้วก็มาริสครับมาริสจะเป็น ไอไซเบิร์ดใช่ไหมไซเบิร์ดที่เป็นลิงครับก็จากที่ไปเช็คราคามาแล้วครับอะไรที่ออกเป็นน้องผู้หญิงเนี่ยเป็นมาริสอะถ้าเป็น secret อะจะแพงมากๆนะเพราะว่า วันนี้ที่ไปเช็คราคามาครับหุ่นยนต์เนี่ยถ้าเกิดเป็น full เนี่ยมันจะประมาณ 2,000 ครับส่วนไอโปเกมอนเนี่ยน่าจะ1,100ถึง1,200อะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเกิดเป็นมาริสครับที่เห็นน่ะประมาณ 4,500ถึง5,000เนี่ยแพงมากๆแล้วก็ที่ตลกครับคือ secret ของพวกแก๊งเนี่ยเท่าที่ดูครับ secret ของพวกนี้มันจะใบละ120ใช่แต่ถ้าเกิดเป็น secret ของมาริสครับจะเป็นใบละ1,200เลยนะเวอร์มากๆก็คือ secret ใบเดียวครับซื้อไอ้พวกเนี้ยได้แบบทั้งเซตเลยนะก็คือถ้าเกิดเปิดปุ๊บแล้วมันได้ secret ของมาริสก็จะดีใช่ปะล่ะแล้วก็ เท่าที่ดูเขาเปิดมาครับเหมือน rate มันจะมีเป็นฟอยล์5ใบใช่ไหมซูเปอร์4แล้วก็เป็น ultra 1น่าแปลกคือที่ว่ามันไม่ได้มี secret มาใช่ปกติมันน่าจะให้ secret มาทุกบล็อกใช่ป่ะแล้วก็เป็น สุ่มหา prismatic ใช่ไหมก็อันนี้ก็เดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงครับได้มาแค่บล็อกเดียวนะอันนี้ก็ต้องก่อนอื่นครับก็ต้องขอบคุณน้องๆที่ร้านโมเดิร์นนะก็ที่เขาอุตส่าห์แบบว่าพยายามหามาให้นะเพราะว่าบอกน้องเขาไว้ว่าอยากได้บล็อกเดียวอะไรอย่างนี้เขาก็หามาให้จนได้นะ ก็เดี๋ยวแกะกันเลยกันผมว่ามันจะมี15บล็อกใช่ไหม15ซองนะ ก็เดี๋ยวรอดูครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะ ไอ้พวกนี้ซองค่อนข้างสวยนะ เดี๋ยวลองแกะดูกันเลยอันนี้เก็บไปก่อน15ซอง แล้วก็มีฟอยล์5ใบ เห็นว่าถ้าเกิดเป็น secret นะครับมันจะเป็นฟอยล์ใบที่6เลยนะก็คือจะค่อนข้างดีเลย กล่องก็สวยใช้ได้นะเป็นกล่องด้านๆแล้วสมัยนี้ แกะเลย ไม่ได้มีอะไรแถมเป็นพิเศษนะก็เป็น15ซองครับพี่ฟับพี่ฟับนะ15ซอง คนอื่นเขากรรไกรตัดเก็บนะแต่ว่าส่วนตัวไม่ค่อยชอบเก็บซองเท่าไหร่เพราะซองเก็บไว้ก็ทิ้งก็เปล่านะ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยๆเปิดแล้วกัน ดูว่ามีอะไรบ้างนะเพราะว่านี่ยังไม่ดู list เลยนะดูแค่ว่าของใหม่ว่ามีอะไรบ้างเฉยๆเอาแบบ secret แบบแจ๋วๆอ๋อมันเป็นฟอยล์นะเดี๋ยวดูอันนี้เป็นมาริสครับก็เป็นพวกแบบตัวน่ารักๆนะ อันนี้คืออะไรหุ่นยนต์ใช่ไหม นี่ตัวหัวขาวนะน้องหัวขาวสุดน่ารักครับเป็น normal เฉยเลยนะแต่ว่าพวกใบที่เป็น normal นะครับมันจะมีเป็น secret ด้วยนะถ้าเกิดได้ secret ตัวนี้น่าจะดีมากๆเลย กูใส่อยากเล่นเพราะตัวนี้นะแต่ว่าดันเป็น normal เอฟเฟกต์มันดูเก่งกว่าเพื่อนไหมเหรอจำไม่ได้เหมือนกันนะ แล้วก็จะเป็นหุ่นยนต์นะเวทเร็ว อันนี้ก็เป็น ไอตัวลิงก์ใช่ไหมจำชื่อไม่ได้นะเหมือนจะเจอในเกมบ่อยเหมือนกัน น่าจะเก่งใช้ได้อยู่เดี๋ยวแยกฟอยล์ไว้ก่อน ไปต่อเลยซองที่2หวังว่าจะไม่เกลือมานะทำไมแสงสะท้อนจังเลย เอาแค่ได้ secret อะแล้วตัวแจ๋วๆก็คุ้มแล้ว ยังไม่ต้องไปถึงแบบ prismatic หรอก ดูซี่มีไหมไอ้ไม่นี่ละอันนี้ก็เป็น malice นะ หุ่นยนต์อีกแล้ว ไอ้นี่ก็เป็น normal เหรอ ถ้างั้นใครเป็นฟอยล์บ้างอะน่าจะมีน้องกระต่ายใช่ไหมมอนธรรมดาแล้วก็ตัวหัวหน้าอะไรอย่างนี้ อันนี้ฟิลหุ่นยนต์ โหไอ้นี่ไม่ได้ใช้เลยนะ มัน10ดาวเหรอมันเล่นยังไงนะอ๋อมันเล่นกับไอ้พวกนี้ได้นี่ไอ้พวกโปเกมอนนะโปเกมอน10ดาวใช่ป่ะ ไอ้พวกฟอยล์เนี่ยถ้าเกิดไม่ออกไปกับโปเกมอนน่ะจะดีที่สุดนะเพราะว่าโปเกมอนน่ะของถูกมากๆเลย มายัง มีแต่เคลือบไอ้นี่อีกแล้ว โอ้ยนี่มาเยอะมากนะทุกซองเลยโอ้น้องคนนี้มาอีกแล้ว อันนี้ดอทสเคปเปอร์นะ แล้วก็ไอ้นี่โปตอสใช่ไหมเป็นพวกมังกรมายานะน่าจะมีวิธีเล่นอยู่ ไปต่อเรื่อยๆก็อย่างวันนี้ที่ไป test มาครับ ก็ได้ลองแค่ไอ้ deck โปเกมอนนะเพราะว่า deck อื่นมันแพงใช่ปะล่ะก็เก่งใช้ได้นะเสริมแบบไอ้วอยเซตอะทำให้แบบบอร์ดใหญ่โตอลังการขึ้นเยอะเลย อันนี้เป็นหุ่นยนต์ใช่ไหมเพื่อนมัน ไอ้นี่ reprint มานะเพราะก่อนนี้เหมือนจะแพงประมาณนึงเลย ทำทีฟด้วย ฟิลหุ่นยนต์ แล้วก็ไอ้นี่ใครเนี่ย ไม่คุ้นเลยช่างมันละกัน ซองที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ไม่เห็นมีฟอยล์สักทีหนึ่งแต่ฟอยล์มัน5ใบนะ15ซองมี5ฟอยล์ อ่ะคราวนี้มาแบบ normal มั่ง หุ่นยนต์อีกแล้ว รถผัดไฟเดอร์ อันนี้เป็นเวทของพวกไอ้นี่นะ ซูเปอร์ครับใบแรกอ่ะอันนี้เป็นหุ่นยนต์นะไอ้นี่มันบิดมาจากนี่เลยวะเนี่ย ตัวนี้จากที่เอฟเฟกครับน่าจะเก่งกว่าเพื่อนนะตัวนี้เหมือนว่าถ้าเกิด normal ลงมามันจะได้สเปรย์เพื่อนจาก deck หรืออะไรนี่แหละหุ่นยนต์นะตัวนี้น่าจะเก่งกว่าเพื่อนละ ฟอยล์ใบแรกมาแล้ว แล้วก็ด้วยความที่มันได้บล็อกละ5ใบครับ ถ้าเกิดจำไม่ผิดแต่เหมือนว่าธีมหนึ่งมันจะมีฟอยล์ประมาณเท่าไหร่4ใบใช่ไหมฟอยล์4แบบแบบละ3ใบก็คือ12ฮะ ก็คือบล็อกเนี้ยถ้าเกิดจะเปิดเพื่อจะเล่นนะครับ ซื้อแยกน่าจะดีกว่านะเพราะว่าเคยเปิดไอ้บล็อกเนี้ยครับเมื่อนานมาแล้วตอนที่เป็นชุดที่3ชุดที่4ไม่รู้ที่เป็นเนฟติพิธีกรรมอ่ะตอนนั้นเปิดไป6บล็อกครับยังเล่นไม่ได้เลยนะเล่นไม่ได้สักธีมเลยไม่น่าเชื่อ ก็ซื้อแยกดีกว่านะถูกกว่าด้วยถ้าเกิดเราไม่ได้อยากเล่นแบบไอ้นี่นะไม่ได้อยากเล่นมาลิส อันนี้เวทเร็ว โห เซนจูก็อตนะมีซูเปอร์เก่าแล้วไอ้นี่ก็ไม่สำคัญละ ดูสิ secret โห ไอ้นี่เหมือนจะแพงนะเนี่ยหาไปเล่นไปนี่น้องหัวขาวของเรา สุดยอดนะไอ้ถือว่าใช้ได้เลย ได้ secret ก็เจ๋งมากๆแล้วนะปกติอ่ะ โอ้นี่น่าจะหลายตังค์อยู่น่าจะได้เกินค่าบล็อกนะพอบล็อกตอนนี้มันเท่าไหร่1,200ใช่ไหม ถ้าเกิดเป็นพวกแก๊งเนี้ยไอ้นี่เหมือนจะเป็นตัวเล่นหรือเปล่าไม่รู้ต้องไปดูเอฟเฟกต์นะ ถ้างี้แปลว่าได้กำไรละเพราะว่า เท่าที่ฟังมาเหมือนถ้าเป็น secret มันจะเป็นใบที่6ใช่ไหม ที่เหลือก็ไม่น่ามีละโหนี่มาเยอะมากนะ4ใบละ มีหมาด้วยอันนี้เล่นกับพวกรีมูฟใช่ไหมเพราะว่าพวกมาริสมาเล่นกับรีมูฟโซนได้ด้วยนะปกติเขาจะเล่นกับทันเดอร์ดากอนแบบตัวนี้ กระดักมาริส น่าจะดีละมั้ง ฟอยเริ่มมาเยอะในนี้ ไปต่อไปต่อ กับดัก number 103นะ ก็เป็นพวก rank 4ใช่ไหมเพราะว่าไอหุ่นยนต์มาเล่น XC rank 4เป็นหลักไอ้นี่เมื่อก่อนเก่งมากนะแล้วไม่มี reprint ด้วย มันชื่ออะไรทอนโดดากอนใช่ไหมถอด1ไส้ speed 2มาถ้าจำไม่ผิดจิ้มหลัง1ใบก็ค่อนข้างเก่งอะตัวนี้ ไอหมาอีกแล้ว อันนี้หุ่นยนต์ครับตัวหัวหน้านะ ก็ค่อนข้างเท่ใช้ได้นะอันนี้ ultra มาแล้ว ultra 1ซูเปอร์ น่าจะขาดอีกแค่เท่าไหร่ ขาดอีก2ใบใช่ไหมขาดซูเปอร์อีก2ใบ น่าจะใช้ได้นะแต่จริงได้ secret มาก็แจ๋วละ สุดๆไปเลย ลักหน้าเซโร่ น่าเสียดายนะจริงๆเข้าใจว่าตัวนี้น่าจะเป็นซูเปอร์ด้วยซ้ำแต่ว่าดันเป็น normal เฉยเลย ดูสิ มาลิสไวท์ระบิดกระต่าย นี่ถือว่าใช้ได้เนี่ยบอกนี้โคตรแจ๋ว เห็นว่ากระต่ายนี่ก็แพงนะเหมือนเป็นตัวเริ่มเล่นของเขาเลยสักอย่างเอฟเฟกยังไม่ดูพวก combo เลยเลย คงว่ากะว่าไม่ได้เล่นด้วยแหละเพราะได้แพงเกินไปนะก็กะว่าสัก 4,000 นะน่าจะซื้อมาเล่นอยู่แต่ว่า พอมันแบบ 4,000 กว่า 5,000 นี่แบบโหไม่ไหวอ่ะ เดี๋ยวรอแบบคนเขาเบื่อแล้วค่อยซื้อมาเล่นบ้างก็ได้ อันนี้ไม่มีอะไรละ น่าจะเหลือฟอยล์อีกใบอีกนะ จริงๆหุ่นยนต์ก็น่าเล่นนะมันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ด้วยประมาณ 2,000 ใช่ไหมแต่เดี๋ยวต้องรอดูท่าว่าเล่นประมาณไหนส่วนไอ้โปเกมอนอ่ะมันมีท่าเล่นอยู่แล้วใช่ป่ะเล่นกับ ไอ้ไวท์เลดหรือว่าเล่นของตัวเองก็ได้นะพวกการ์ดมันสวยด้วยไอ้พวกเนี้ย เท่ดี อันนี้ดอทสเคปเปอร์เคลือบ จริงๆไม่ค่อยชอบแบบการ์ดเคลือบนะจับแล้วมันดูลื่นๆไงแล้วแบบฟอยล์มันดูแบบ ไม่ค่อยเท่มันแบบเป็นแบบแฉกๆไงก็ไม่รู้ ถ้าฟอยล์สวยๆอ่ะเป็นเคลือบแบบ parallel เหมือนเมื่อก่อนเงี้ยหรือไม่ก็เป็นเคลือบจุดๆแบบ DT อะไรเงี้ยสวยนะ ไม่มีอะไรโอ้มีนี่มาให้ด้วยเพิ่งได้เห็นนะแต่ว่าของเก่ามีอยู่แล้วอ่ะ นี่ก็เวท กับดาก ลมไอ้นั่นแน่เลย นี่ไงน่าจะครบแล้วมั้ง ได้มาตัวเดียวนะแต่พวกนี้มันไม่กี่ตังค์ไป50 บาทไปเห็นเขามาเอามาเลหลังกัน อันนี้ฟอยล์6ใบน่าจะครบแล้ว อันนี้ถือว่าแจ่มแจ๋วใช้ได้อยู่ อันนี้เก็บก่อน ไม่น่ามีอะไรละ ถ้าเกิดได้เป็น prismatic มันจะแถมอีกใบไหม ถ้าได้งั้นคงจะเวอร์เกินไปนะแค่นี้ก็ดีมากๆละ อันนี้ฟิล แล้วก็เป็นโปรตอสตัวธรรมดา เฮ้ยฟอยล์มันเยอะขนาดนี้เหรอดูของช่องไอ้มอสมันโอ้นี่ถือว่าดีมากเลยเนี่ยนี่ฟอยล์กี่ใบเนี่ย2 4 6 7 7ใบเลยนะเวอร์มากๆแล้วได้เป็นตัวไอ้นี่ด้วยพวกมาลิสด้วย ค่อนข้างดีเลยแปลว่าบล็อกนี้น่าจะคุ้มละ อีกสักใบไหมแบบหลุดมานิดนึง โฟตอส ใช่ไหมไม่มีอะไรละ อ่ะก็ ประมาณนี้นะ15ซองครับมันเป็นบล็อกเล็กแหละมันก็จะแป๊บเดียวอย่างนี้แหละอ่ะทีนี้มาดูผลประกอบการครับ ไอ้ที่เราได้มานะอันต้าครับจะเป็น หุ่นยนต์ครับตัวหัวหน้านะไอ้นี่มาก็ถือว่าใช้ได้แหละน่าจะมีราคากับเพื่อนแล้วก็ตัวหุ่นยนต์ที่ได้ครับก็เป็นตัวที่เก่งว่าน่าจะเก่งที่สุดของพวกแก๊งมันนะตัวนี้ซูเปอร์ แล้วก็มีเนี่ยไอ้นี่น่าจะกากกับเพื่อนน่าจะ50 บาท80 บาทอะไรอย่างนี้ แล้วก็แก๊งมาลิสกับดักไม่แน่ใจว่าเก่งหรือเปล่านะแต่ว่าไอ้เนี่ย ตัวเนี้ยเก่งแน่ๆกระต่ายนะเพราะว่าเหมือนว่ามีคนหาอยู่เหมือนกันประมาณนึงน่าจะได้ยากกับเพื่อนแล้วก็ทีเด็ดครับนี่น้องหัวขาวนะ น้องหัวขาวสุดน่ารักของเรา ได้เป็น secret มาด้วยเวอร์สุดๆไม่น่าเชื่อเลย อันนี้ถือว่าคุ้มมากๆแล้วมั้งเนี่ยก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับบล็อกใหม่นะก็ส่วน combo อะไรยังไงก็เดี๋ยวถ้าเกิดได้ เซตครบๆมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะไปโดของเพื่อนมา test ลองให้ดูแล้วกันเนาะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ คลิปเปิดบล็อกใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ